สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง อาเธอร์ บาปัสเปิดใจเซ็ง บุรีรัมย์แก้ไม่ตกแพ้คาบ้านให้กับเมลเบิร์นไปศูนย์ประตูต่อสอง อาเธอร์ บาปัสกุนซือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดใจ เผยสาเหตุที่บุรีรัมย์แพ้คาบ้าน เกมนี้เรามีโอกาสทำเกมบุกขึ้นไปเยอะมาก แต่เราก็ยังติดปัญหาเดิมๆคือ จบสกอร์พื้นที่สุดท้าย เราเตรียมแผนมาเปิดเกมบุกใส่ตั้งแต่แรก หวังทำประตูให้ได้ก่อน แต่ก็อย่างที่บอกไปในพื้นที่สุดท้าย เรายังยกระดับสร้างจังหวะในการจบสกอร์ไม่ได้ เปิดสถานการณ์ล่าสุดของกลุ่มเฮดหลังแข่งจบไปแล้วทีมละสามนัด จื้อเจียงทีมแกร่งจากไชนีสซุปเปอร์ลีกเก็บแต้มสำคัญอัดเวนฟริสฟูกูไปสองประตูต่อศูนย์มีสามคะแนนเท่ากับบุรีรัมย์และมีสิทธิ์ที่จะแซงบุรีรัมย์ ที่หนึ่งเป็นเมลเบิร์นซิตี้แข่งสามนัดมีเจ็ดคะแนน ที่สองเป็นเวนฟริสฟูกูแข่งสามนัดมีสี่คะแนน ที่สามเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งสามนัดมีสามคะแนน ที่สี่เป็นจื้อเจียงแข่งสามนัดมีสามคะแนน ซึ่งตอนนี้ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุ่มเสี่ยงที่จะเข้ารอบและตกรอบพอๆกันสำหรับโปรแกรมถัดไปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนเมลเบิร์นซิตี้หากไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ อาเธอร์ บาปัสมีโอกาสหางานใหม่สูงสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพวกเขาตั้งเป้ากับฟุตบอลรายการนี้มาก หลังจากไม่ได้เล่นรอบแบ่งกลุ่มมาหลายปี วอลลิทไทยแลนด์ได้เปิดตัวชุดแข่งใหม่ของทีมชาติไทยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการคัดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โดยชุดหลักจะเป็นสีขาว สื่อถึงความสงบและมั่นคง โดดเด่นที่ลวดลายธงชาติไทยบริเวณคอเสื้อถึงปลายแขน ส่วนชุดเยือนจะเป็นสีแดง ส่วนชุดผู้รักษาประตูจะเป็นสีเขียว ส่วนน้ำเงินคอปกและส้มคอปกจะเป็นชุดสำรอง สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในการคัดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองนัดแรก โดยนัดแรกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติจีนในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน และนัดที่สองจะบุกไปเยือนสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน